รัสเซียเพิ่มการผลิต Su-34 เป็น 2 เท่า รัสเซียเสริมกำลังทางอากาศโดยการผลิต Su-34 เข้าประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียในอัตราที่เพิ่มมากขึ้น 2 เท่าในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา Su-34 เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดแบบ 2 เครื่องยนต์ มีห้องนักบินที่นั่งคู่กันแบบเรียงหน้ากระดาน พัฒนามาจาก Su-27 ผลิตโดยบริษัท United Aircraft Corporation ในรัสเซีย Su-34 มีชื่อเรียกตามนาโต้ว่า Fullback เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศรัสเซีย มีขีดความสามารถที่หลากหลาย สามารถทำภารกิจลาดตระเวนระยะไกล ภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและอากาศ ด้วยความโดดเด่นในเรื่องการแบกน้ำหนักบรรทุกได้มาก และบินได้ไกล จึงถูกนำไปเทียบกับ F-15 Strike Eagle ของสหรัฐอเมริกา การเพิ่มอัตราการผลิตและเร่งนำเข้าประจำการแบบนี้ เพราะรัสเซียต้องการเร่งเติมเต็มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศที่พร่องไปในช่วงสงครามที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะยังหวังพึ่งโครงการSu-57 ไม่ได้